สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยได้เปิดเผยผ่านรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ถึงประเด็นโพสต์ข้อความลง Facebook ส่วนตัวว่าระยำใจจริงๆหลอกยืมมือคนที่กำลังอ่อนแอทางด้านอารมณ์และความคิดให้หลงเชื่อในเรื่องที่ไม่จริงเพื่อมาดิสเครดิตคู่กรณีของตัวเอง มึงมันคนไร้ค่าสว่าสังคมหน้าตัวเมีย หนุ่มกรรชัยได้ตอบว่าไม่มีอะไรเลยโพสต์ไปลอยๆแบบนั้นแหละเอาเป็นว่าไม่ได้เจาะจงว่าเป็นใครไม่ได้เจาะจงว่าเรื่องอะไรเพราะผมได้รับข้อมูลบางอย่างจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้มีหลักฐานชัดเจนบางเรื่องผมจึงโพสต์ลอยๆไม่มีอะไรตามนั้น ถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวได้รู้กัน บอกเลยว่าที่ลงไปไม่ได้ต้องการจะอะไรยังไงแค่รู้สึกว่าเป็นเรื่องไม่ยุติธรรมกับน้องคนหนึ่ง ซึ่งถูกชักจูงในยามที่เขากำลังรู้สึกท้อแท้หรือเจอปัญหาบางอย่างเหมือนน้องขับรถไปรถเสียศูนย์แล้วไปเจอคนสองคนที่เขาอยู่ด้วยกันบอกว่าเป็นช่างผมซ่อมได้ถึงเวลาแล้วก็ไม่ใช่ช่างเป็นอะไรไม่รู้แต่ไปซ่อมให้เขากลายเป็นว่าพอน้องขับรถก็ไปกันใหญ่รถชนบาดเจ็บสาหัสแต่สองคนนั้นลอยตัวอะไรอย่างนั้น วันหลังจะเล่านิทานให้ฟังเรื่องนี้สนุกพูดแล้วหลักฐานในมือมันสั่นหลุดมาเมื่อไหร่อย่าคิดว่าไม่มีถ้าไม่มีหลักฐานก็ไม่กล้าโพสต์ ก่อนหน้านี้หลังจากพิธีกรชื่อดังหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยออกมาโพสต์เมื่อคืนวันที่เจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งโพสต์ดังกล่าวมีเนื้อหาว่าระยำใจจริงๆหลอกยืมมือคนอื่นที่กำลังอ่อนแอทางด้านอารมณ์และความคิดให้หลงเชื่อในเรื่องที่ไม่จริงเพื่อมาดิสเครดิตคู่กรณีตัวเอง มึงมันคนไร้ค่าสวะสังคมหน้าตัวเมีย โพสต์ดังกล่าวของหนุ่มกรรชัยได้ถูกเผยแพร่ออกไปกลายเป็นไวรัลในชั่วข้ามคืนชาวโซเชียลแห่เข้ามากดถูกใจและแสดงความคิดเห็นพร้อมเดาว่าบุคคลที่หนุ่มโพสต์ถึงใครกันแน่ ล่าสุดหมอแล็บแพนด้าโพสต์ผ่านเพจว่าเอาจริงๆนะครับผมรู้จักพี่หนุ่มมานานแกไม่เคยโกรธใครแบบไม่มีเหตุผลมีอยู่แค่คนเดียวเท่านั้นแหละในประเทศนี้ ชาวเน็ตจึงเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างล้นหลามทำให้ไทม์ไลน์ลุกเป็นไฟหนึ่งในนั้นมีการจอมพลังเข้ามาคอมเมนต์ด้วยระบุว่ามาอ่านคอมเมนต์ครับ